รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะอยู่กับผม Miner Channel นะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เอาละฮะเราก็มาอยู่กับเกม Buffalo King Megaways นะฮะวันนี้กับงบ210 บาท ก่อนอื่นเราจะเริ่ม ไล่โชคร้ายไปก่อนนะฮะ10 รอบ auto spin 10 รอบ โอเค เรื่อยๆเลยฮะ วันนี้ เราตั้งเป้าไว้ว่าจะให้บวกสัก 10,000 เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่ารอบนี้เรามากับงบที่น้อยกว่าเดิม10 กับจิ้งจอกนะฮะเมื่อกี้10อีกรอบหนึ่ง แทบไม่เสียอะไรเลยนะ10 รอบรอบละ10 บาท ลดมา13 บาทอ่ะ อีกสักครั้งหนึ่งทีนี้รอบละ20ครับ10 รอบเหมือนเดิม เป็นไง โอ้โห นิ่ง มา เอ อะไรอีกแมวไม่มาช่องที่3ไม่ต้องรีบนะ ยังไงนี่ฮะมีโอกาสได้คืนมาเหมือนกันนี่ไง10แจ็คหรือเปล่า แจ็คไม่มา ตอนนี้ ก็ไม่เป็นไรฮะเสียไป100กดทีละ10ละกัน เรื่อยๆฮะ ด้วยความที่เรามีงบน้อยเนี่ยเราไปบวกมา160ครับ เห็นไหมฮะได้กำไรแล้วฮะ50 บาท ด้วยความที่เรางบน้อยเนี่ยเราไปซื้อ free spin เนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มนะฮะเพราะว่า ถ้าซื้อแค่100 เดียวเนี่ยตัวคูณเราก็จะน้อยไง โอเคบวก11ยิงมา10สวยฮะ ช็อตนี้ ได้อยู่นะฮะบวก84 บาท เริ่มมาแล้วนี่ไงกวางมาครับ A มาไหม A สวยครับมีคิวแจ็ค กระทิงมาแจ็คมาไหม อ๋อ ไม่เป็นไรฮะ10สวยครับ Q มี A ไหม10มารัวๆเลย นะจิ้งจอกมา A A ไม่มา เรื่อยๆฮะ เราไม่รีบครับ สวยฮะ บวกมาอีก22 A มาอีกเป็น50บาท ครับ เห็นไหมฮะเราอย่าเร่งร้อน เดี๋ยวโบนัสก็มาครับ free spin 12 ครั้งครับ เริ่มเลยดีกว่าครับ จากที่เราต้องเสียเงินเป็นพันนะฮะ แต่เราไม่ได้เสียอะไรเลย แถมมีกำไรด้วยนะ100ได้ free spin เนี่ยฮะ3คูณ3เป็น9นะคูณ9แมวมามีตัวคูณอีกไหม Q 10มาไหมช่องแรก10สวยฮะ อะไรต่อไม่มีแล้วคูณ9 900บาทครับผม ด้วยความที่เราไม่ได้ซื้อ free spin เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องที่จะไปคิดนะฮะว่าแบบจะคืนทุนหรือเปล่า 1,000 ที่เสียไปอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็คือกำไรเน้นๆนะ900บาท ไม่ใช่ว่าผมหมายถึงว่าการซื้อ free spin ไม่คุ้มนะฮะแต่ว่าถ้าเราซื้อในจำนวนที่น้อยเนี่ยอย่างงบเรามีแค่200เราไปซื้อ100เดียวเงี้ยจำนวนเงินที่เป็นคูณกับตัวคูณนะมันน้อยมันอาจจะไม่คุ้มกับการที่เราเสียเงินตรงนั้น อีก8รอบครับลุ้นยาวๆนี่ฮะกัดชิงมาคูณ2เห็นยอดเงินไหมฮะ70บาทถึงมันจะคูณแค่2มันก็บวกมา140บาทแต่ว่าถ้าเราซื้อที่100บาทอย่างเงี้ยมันอาจจะคูณแค่ 0.1 0.2 อะไรเงี้ยมันก็บวกมาแค่ไม่กี่บาทนะฮะสวยฮะคูณ6 8คูณ60ไหลมาโอ้เอ้ย10ข้างบนสวยอย่างนี้คูณ6 400 4 6 20 2,600ครับผมตอนนี้บวกมา 3,000 ประมาณ 3,700 ปล่อยมันไหลไปฮะทั้งนี้ทั้งนั้นค่าที่เราจะเล่นต่อรอบอย่างเงี้ยฮะเราก็ต้องคำนวณต้นทุนเราฮะความเสี่ยงมากน้อยเพราะว่ามันไม่มีใครหรอกครับที่แบบจะกดได้ทุกรอบอะเนาะแต่เราก็ต้องหวังอย่างนี้นะฮะโบนัส Sensational อย่างนี้นะฮะนี่ฮะกวางคูณ3มาอีกแล้วครับ A มาไหมช่องที่3 ไม่มีไม่เป็นไรครับ เหลืออีก5รอบครับ ถ้า บวกมาอีกสัก 2-3 พันนี่จะดีมากเลย แต่ดูท่าทางแล้ว A มาแจ็คมา10มาไหม ช่องที่3นะถ้า10มานี่ยาวแน่เลย ไม่เป็นไรฮะ อีกรอบท้าย จบแล้วฮะ 3,800 บาทครับกับ free spin 12 รอบ โอเคฮะ แล้วเรา เอาไงต่อดี เคลียร์สักหน่อยเนี่ยฮะได้มา 4,000 แล้วฮะ เราปรับ เป็น 40 บาทครับตามทุนเนาะ โอเค ไหลเรื่อยๆฮะ ลุ้นโบนัสอีกสักรอบผมว่าน่า จะถึงเป้าเราแล้วครับ 10,000 10มาไหม ลุ้น เมื่อกี้วายเยอะเลยนะแต่ไม่แตก สุนัขจิ้งจอกมา โบนัส3ตัว นึกว่าจะมาไว โบนัสอีก3ฮะเห็นทองทองนึกว่าโบนัสเป็นวายฮะข้างบน อย่างนี้ มาฮะ Y A บวก 1,700 ทุกคน บวกมาอีก10จิ้งจอกมาไหม ไม่เป็นไรฮะ โอเคเลยฮะช็อตนี้สวยมากเลย ไม่ต้องโบนัสเรามีอารมณ์แบบนี้ได้ฮะ บวกมา 1,700 บาท ตอนนี้ทุนเราเป็น 5,000 แล้วนะฮะ เอาไงต่อดี ปรับยอดฮะ เป็น 50 บาท ลุ้นโบนัสเหมือนเดิม กระทิงมาบวก100 10ไม่มานะ ยัง วายสุนัขจิ้งจอกมา 45ไม่มีคอมโบ แจ็คสวยครับคิวมาไหมตัวแรกไม่มา โบนัสก็ไม่มาคิงมาครับ10มาไหมไม่มา เรื่อยๆดีกว่าหรือเปล่าหรือผมควรซื้อ free spin ดีในเมื่อ ทุนเรามีเยอะA มา บวก300แจ็คมาครับ โบนัส3ตัว10ก็ไม่มายังไงดี อินซีมาครับ คิงมาจิ้งจอกมาไหมช่อง3ไม่มา บัวมาY ตัว Y เนี่ยมันจะเป็นตัวเชื่อมนะเชื่อมระหว่างสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ย Q อย่างนี้10ไม่มี เริ่มนิ่งแล้ว พึ่งบนแมป แล้วก็มาได้ให้ดีใจได้นิดเดียวเองฮะ Q สวย ยังไงกันดีครับ10ไปกองอยู่ด้านหลังหมดเลยอะ Q แจ็คสวยครับ เฮงมา เอมา ต่อเนื่องไปครับ กวางมาเอมาไหมช่อง3เป็นกวางอีกตัวไปไม่ได้แมวมาสวย ยังไงดีครับท่านผู้ชม ผมควรทำยังไงดี ผมว่า นะ ผมเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วอ่ะ <laughs> มันไม่ คืบหน้าเลยทุกคนเอาไงดี ผมว่าผมไม่ไหวแล้วแหละ ผมว่าผมซื้อ free spin ไปเลยดีกว่าเอาเท่าไหร่ดี 2,000 3,000 แล้วกัน สักรอบ ไหนๆก็ไม่ขาดทุนนะฮะ เรามีเริ่มต้นที่ 2,000 เอ้ยเรามีงบ200นะเริ่มต้น ตอนนี้ก็ยังมี500ถึงเราจะซื้อไป 3,000 เราก็ยังได้กำไรอยู่300นี่ฮะ คูณเท่าไหร่เอ่ย5 2 10 10 15เอ้ย30คูณ30 1,400สวยฮะ แต่เสียดายนิดนึงฮะคือ ค่าเงินมันน้อยไปหน่อยฮะถึงจะคูณ30ก็ได้มา 1,400 ก็ครึ่งหนึ่ง ไม่เป็นไรฮะครึ่งรอบแรกได้ทุนคืนมาครึ่งหนึ่ง ก็ถือว่าโอเค สวยลุ้นอีก10รอบครับ นิ่งคูณ2มา ไม่มีเฉยเลยอะ10สวยครับ10ยาวๆตรงนี้คิวด้วยตัวคูณมาสวย3คูณมาอีกสักตัวสิ ได้อยู่ครับลุ้น คูณไม่มาแต่ว่าบวกมา1,000เนี่ยถ้าสลับกันนะสลับตัวคูณนะ ถ้า300คูณ30เมื่อกี้ผม ก็บวก10,000ไปแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรฮะ ก็ บวกมาเท่าไหร่เอ่ย 2,700 อีก300ก็คืนทุนกับอีก7สปินนะฮะ10คูณ3ด้วยอ่ะผมว่า มีลุ้นละ คูณ5คูณ6ฮะคูณ6ยิงซื้ออีกคุ้มแล้วฮะ ตอนนี้กำไรแล้ว กำไรมา500แล้วครับ อีก6รอบครับว่าเราจะได้กำไรที่เท่าไหร่นะฮะ ปล่อยให้นั่งเงียบนั่งเหงามาสักพักหนึ่งเลยฮะ การซื้อ free spin รอบนี้คือคุ้มมากฮะ นี่อ้าว ผมนึกว่าได้นะเนี่ย เอาไงดี ถ้าแค่500ไม่คุ้มเท่าไหร่นะลูกพี่10คิงคูณ3โอเคฮะมีตัวคูณมาอีกไหมคูณ2ครับข้างบนเป็น6นะฮะ90ได้อยู่ฮะบวกมาอีก500ตอนนี้กำไร 1,000 ถ้านับเฉพาะที่ซื้อ free spin 3,000 นะ ตอนนี้เราได้มา 4,083 บาท กับอีกครั้งสุดท้ายคูณ2วัวมา มีมาอีกไหม คูณ4ไม่เป็นไรฮะได้มาอีก480ป่ะ น่าจะ480เมื่อกี้ เป็นเท่าไหร่เอ่ย 4,500 หัก 3,000 ก็เป็น 1,500 กำไร 1,500 บาท ผมว่าดวง โอเคนะ เดี๋ยวลองดูงบ 5,000 ป่ะบวกกับ 4,500 บวก 500 เรามีทุนที่ 5,000 เดี๋ยวผมจะซื้อ free spin อีกสักรอบนึงแต่ว่าเดี๋ยวขอเคลียร์ดวงนะฮะ เคลียร์ดวงเคลียร์โชคร้ายไปก่อน10รอบฟรีกับ auto spin นะ auto spin 10รอบกับรอบละ10 บาท เดี๋ยวจบ auto spin ตรงนี้เดี๋ยวผมซื้อเลย 5,000 ไปเลยดีกว่า เพราะว่า ผมดูแล้ว ถ้าหมุนอย่างนี้ผมน่าจะไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่ เรา free spin ไปเลยฮะ ปรับยอด 50 บาทครับ แล้วก็ free spin 5,000 รอบเดียว รอบสุดท้าย มันต้องมารอบนี้นะฮะ ถ้าไม่มาก็ เจ๊งฮะ <laughs> แต่ก็ไม่เจ๊งหรอกครับ เพราะว่าแค่เราซื้อ free spin เนี่ย เราก็ได้มา 250 บาทแล้ว มันก็ เกินทุนเราแล้วฮะ ผมไม่น่าพูดหรือเปล่า 2 รอบเงียบเลยฮะ เงียบกริบ 50 บาท ตัวคูณ 2 สวย แจ็คมาไหม อ๋อ 140 บาทนะ ยังไงดี คูณ อ๋อ โอเคฮะ คูณ 6อ๋อ ทำไมมันเหมือนจะเกลืออย่างนี้นะฮะ 8 รอบเข้าไปแล้ว เอ้ย ไม่ใช่นะ 4 รอบ ผมพูดผิดครับ 4 รอบเพิ่งมา 1,000 นะ อ๋อ ยังนิ่ง 10 มา เอ้ย 10 มาครับ คูณ 6 600 ช็อตนี้ อ๋อ เอ้ย 960 สวยฮะ ถือว่าใช้ได้ โอเค แต่เสียดายเมื่อกี้แมวจองนะฮะ ช่องที่แถวที่3ฮะ ถ้าสังเกตดู แถวที่3 แมวจอง 3 ตัว ก็มันไม่ใช่แมวนะ มันเสือ <laughs> คน ผมพูดผิดมาทั้งคลิปเลยอ่ะ มันเป็นเสือนะ ไม่ใช่แมวนะ ถึงว่าเขาไม่ให้6เนี่ยนะ ไปเรียกเขาว่าแมวไง โอ้ อีก2รอบ อีก1ฮะ รอบสุดท้ายครับ ติดลบ 3,000 ตอนนี้ นี่ไง พี่เสือเข้ามา คูณ 5 โอเคฮะ ตัวมา อ้าว 10 สวยฮะ 3คูณ 15 มีอีกไหม คิวมาฮะ คิวมาแล้ว 15 7,900 บาททุกคน บวกกับของเดิม 2,000 กว่า ตามยอดแล้วฮะ โอ้โห 10,000 ใช่ไหม น่าจะถึงนะ ปล่อยให้ลุ้นตั้งนานครับทุกคนครับ มารอบสุดท้ายครับ โอ้โห ใจหายใจคว่ำมาเลยทีเดียว ปล่อยมันไหลมา คลิปที่แล้วเราทำ งบ 4,000 นะ มาบวก 10,000 คลิปนี้เราเอาใจคนงบน้อยกันบ้างฮะ ว่างบน้อยก็ทำได้ฮะ นี่ฮะ บวก 10,000 บาทตามเป้า ยิ้มแล้วฮะทุกคน สบายใจแล้ววันนี้